ในตอนนั้นคิดถึงพี่ป๋องไหมคะ
คิดถึงครับคิดถึงมากด้วยคิดถึงแบบอยากขอกลับไปทำงานมีอยู่วันหนึ่งนั่งอยู่ในบ้านครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เอาวะลองสักทีนึงส่งไลน์ไปหาพ่อป๋องขอกลับไปทำงาน ขอกลับไปเป็นฟันเฟืองสิ่งที่ผ่านมาผมขอโทษครับผมจะกลับแก้ตัวใหม่ปรับปรุงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือพิมพ์
พิมพ์ครับเป็นวันๆนะครับเฮ้ยทำไมแกยังไม่ตอบผมก็เปิดดูอ้าวแกอ่านแล้วนี่แต่แกไม่ตอบผมก็เลยคิดว่าแกคงไม่อยากได้ผมหรอก
พี่ว่าอันนั้นนะถ้าแทนความรู้สึกอะพี่ป๋องคงเสียใจมากนะ
มาเจอกับพี่ป๋องอีกทีหนึ่งวันที่ผมทำ The Ghost Radio แล้วเวลาชนกันเลยพี่ชนกันเป๊ะๆเลยเสาร์อาทิตย์ครับเที่ยงคืนถึงตี 3
ตั้งใจปะคะตอนนั้น
ไม่ตั้งใจเพราะว่าสมัยก่อนน่ะทฤษฎีการเล่าเรื่องผีคือต้องหลังเที่ยงคืน
จนมีโอกาสได้เจอพี่ป๋องกพลอีกครั้ง
วันนั้นผมนัดลูกค้าไปคุยงานเสร็จปุ๊บที่ร้านกาแฟจังหวะเหมือนแบบพุ่มกับสั่งเลยครับ5 4 3 2ผมลุกขึ้นลาลูกค้าหันไปมองปุ๊บ พี่ป๋องเดินสวนผ่านประตูกระจกมาแล้วก็ต่างคนต่างมองกันพี่ป๋อง
เห็นเลยใช่ไหม
เห็นเลยครับแกไอ้แจ็คผมว่าอุ้ยพี่ป๋องสวัสดีครับ ผมเปิดประตูร้านกาแฟวิ่งออกไปแล้วก็ไปกราบเท้าแกหน้ากลางห้างเลยแล้วก็ไปกอดขาแกแล้วก็ร้องไห้แกก็บอกลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น วันนั้นผมจำได้ว่าพี่ป๋องมีงานแต่แกแคนเซิลงานหมดเลยแล้วคุยกับผม3 ชั่วโมงอันดับแรกคือผมขอโทษ
ถามเขาไหมว่าวันนั้นส่งข้อความไปทำไมเขาไม่ตอบ
ถามครับ
แล้วพี่ป๋องว่า
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมึงอะคนที่มาหากูมึงไม่รู้จักนิสัยกูหรอกูเป็นผู้ใหญ่ มึงไม่ควรส่งข้อความมาหากูมึงอยากทำงานมึงก็ต้องเข้ามาหากูกูเนี่ยปกครองคนเยอะเขาบอกเขาเห็นข้อความนะแล้วก็ถามคนอื่นว่าเฮ้ยไอ้แจ็คมันขอกลับมาทำงานทุกคนว่าไงเหมือนกับให้ยกมือครับ
ทุกคนยกมือกันหมดเลย
ไม่มีใครยกเลยครับเพราะว่าตอนนั้นผมแย่มากจริงๆพี่ผมแบบนิสัยไม่ดีมากก็ไม่มีใครอยากร่วมงานกับผมก็เลยเป็นที่มาที่แกเปิดอ่านแล้วแกไม่ตอบ
ค่ะ
ลองฟังจากพี่ป๋องอีกสักครั้ง
วันแรกที่เจอกันจำได้ว่าโอ้โหถูกชะตาน้องคนนี้เขาเป็นคนขยันนะเขาเป็นคนตั้งใจทำงานในวันที่พี่แจ็คออกไปเนี่ยเสียใจมากครับเป็นน้องที่อยู่กับเราตลอดเวลานะเราไปกินด้วยกันเราไปเที่ยวด้วยกันเราไปดูหนังด้วยกันมีกิจกรรมทำร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยครับนะฮะแล้วก็เห็นถึงความสามารถเขาว่าเขาอะสามารถที่จะจัดรายการได้พอวันหนึ่งเขาไปเนี่ยถามว่าเราเสียใจไหมอย่างที่บอกไปเราก็เสียใจมากๆครับเขาเป็นน้องรักเขาเป็นคนที่ใกล้เรามากแล้วเป็นคนที่จัดรายการแล้วแบบเหมือนเราก็ ถ่ายทอดวิทยายุทธเราก็สอนเขาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยวันที่เจอเขาผมจำว่าวันนั้นเนี่ยเขาวิ่งวิ่งมาแล้วเขาก้มลงมาแล้วเขาก็เหมือนกับมาไหว้เราเนอะเราก็บอกเฮ้ยไม่เป็นไรแม่เราก็ดึงเขาขึ้นมาอย่างนี้บอกว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มันผ่านไปแล้ววันนี้พี่แจ็คก็กลับมาจัดรายการละนะฮะเราก็ได้แต่เฮ้ยงั้นก็ลุยทำงานให้เต็มที่พี่แจ็คเก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วอวยพรเขาให้เขาประสบความสำเร็จวันนั้นแหละหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานสักระยะหนึ่งครับจะบอกพี่แจ็คนะวันนี้ว่าวันนี้พี่แจ็คโตแล้วครับมีครอบครัวที่น่ารักตอนนี้พี่แจ็คงานเยอะมากพี่แจ็คประสบความสำเร็จน่าถ้าจะห่วงเขาตอนนี้ก็คงต้องห่วงเขาเรื่องสุขภาพครับเพราะรู้มาว่าทำอะไรต่อมีอะไรเยอะไปหมดเลยขอให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะฮะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆขอให้มีครอบครัวที่น่ารักนะฮะซึ่งเชื่อว่าพี่แจ็ค เก่งอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วขอให้พี่แจ็คโชคดีก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ
พี่ป๋อง แต่เคยพูดคำหนึ่งว่าทั้งหมดเลยมันคือโชคชะตาครับถ้าวันนั้น มึงกลับมาหากูมึงก็กลับไปเป็นแจ็คไทสินแต่โชคชะตาพาให้มึงนั่นมาเป็นแจ็คเดอะโกสต์เรดิโอไงทุกครั้งที่ผมไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับผมจะไม่เคยพลาดชื่อพ่อป๋องเลยแม้แต่ครั้งเดียวจะขอบคุณพ่อป๋องตลอดสร้างจากไอ้แจ็คนะวันนั้นมาเป็นแจ็คเดอะโกสต์เรดิโอนะวันนี้ถ้าไม่มีพ่อป๋องไม่มีแจ็คเดอะโกสต์เรดิโอแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็ห่วงเขาแหละครับเรื่องของสุขภาพแหละก็อายุอานามก็ไม่น้อยแล้วนะครับยังทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่เลยเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ นะครับพ่อ
นี่มีเสียงแบบว่า <laughs> คุณพ่อลูกอ่อนคุณพ่อลูกอ่อนพ่อลูกอ่อน